สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อในวันที่คุณนิ่งเงียบถอยห่างจากเขามา ความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและหมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณในวันที่คุณนิ่งเงียบถอยห่างจากเขามาความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณมีไพ่พลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสเป็นพลังงานไพ่การที่เรากลับมาอยู่ในที่เดิมในแบบเดิมในสิ่งเดิมๆในสิ่งที่เราเป็นตัวตนของเราคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยอุปถัมภ์คอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนคอยห่วงใยเขาเหมือนแม่ดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่างอาจจะเป็นฝ่ายเราที่แคร์ความรู้สึกแคร์ความคิดแคร์จิตใจของเขาในวันนั้นแต่ในวันที่ผ่านมามีคนที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปนะ การ move on กาลเวลาและวันเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นมันเหมือนกับการที่เราล่องเรืออยู่ท่ามกลางมหาสมุทรมีทั้งคลื่นลมมีทั้งอุปสรรคมีทั้งปัญหาแต่คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับตัวของเราเองในคนในตอนนี้ในวันที่คนที่หมดรักในวันที่คนที่หมดใจเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะปล่อยไปในสิ่งที่เราเลือกที่จะเดินห่างในสิ่งที่เราเลือกที่จะเดินถอยออกมาจากความสัมพันธ์มีไพ่แห่งดีแห่งแมนสำหรับบางท่านมีการที่ยังลืมเขาคนนั้นออกจากความคิดไม่ได้ทำไมยังถึงยังลืมเขาคนนั้นออกจากความคิดของเราไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่รักเป็นฝ่ายเราที่แคร์เป็นฝ่ายเราที่เป็นห่วงเขามันเหมือนเราก็ยังลืมเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความคิดของเราไม่ได้มีพลังงานไพ่การเริ่มต้นใหม่การเปิดโอกาสใหม่สิ่งที่ดีมีไว้ให้คนขวายคว้าและโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่ามีไพ่ของการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆในตอนนี้ของเรา Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาเป็นไพ่ของดาวพฤหัสคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์หรือมีพลังงานไพ่โชคชะตาที่เปลี่ยนไป วันเวลาที่เปลี่ยนแปลงคุณจะอยู่เหนือแห่งโชคชะตาและวันเวลาที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและวันเวลาด้วยตัวของคุณเองอดีตที่ผ่านมาคงแก้ไขกับอดีตไม่ได้แต่ปัจจุบันสามารถแก้ไขได้มีคนที่อยากวนย้อนมีคนที่อยากหวนคืนมีคนที่อยากหวนกลับมีคนที่กำลังคิดถึงคำมั่นคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับคุณนะมันเหมือนตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาชั่งใจในความคิดของเขามีไพ่การปิดกั้นกันไปการบล็อกกันไปการมีกำแพงกันไปหรือการที่ทุ่มเทมากพอแล้วในความรู้สึกของเราเราอาจเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทในวันนั้นในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาทุ่มเทกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่สามถ้วยการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามมีพลังงานไพ่ความสุขความสมหวังความสำเร็จที่รอคุณอยู่มีพลังงานไพ่ใน Page of Pentacles นะเป็นพลังงานไพ่เด็กถือเหรียญสิ่งดีคุณค่าและความรู้สึกของเราอยากมอบให้คนที่รู้ค่าให้คนที่จริงใจให้กับคนที่ชัดเจนนะมีพลังงานไพ่ดีหายพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจมีคนที่ในวันเวลาที่ไม่มีคุณมีคนที่กำลังว้าวุ่นมีคนที่กำลังกังวลใจอยู่ในตอนนี้เขากำลังหงุดหงิดและว้าวุ่นอยากพบเจอหน้าคุณอีกครั้งหนึ่งคุณคือแสงดาวแห่งความรู้สึกจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันมันมันมีความรู้สึกที่ คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืนสายน้ำที่ไม่มีวันตัดขาดกันได้ความรู้สึกในตอนนี้เขามีความรู้สึกเหมือนดังวันแรกที่เคยพบดังวันแรกที่เคยเจอเหมือนดังทุกๆวันที่เคยมอบความรักที่เคยมอบความดูแลและความห่วงใยร่วมกันมานะครับเป็นไพ่แห่งการที่ในช่วงนี้สถานการณ์ในเรื่องความรักอาจมีการเปลี่ยนแปลงในวันเวลาที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจคนที่ไม่ได้ชัดเจนคนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาไม่เหมือนตอนที่อยู่คุณคุณเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกแคร์ความคิดแคร์จิตใจของเขาในวันที่เราอยู่ด้วยเหมือนเราเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปนะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณมีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ของการที่เขาอยากวนย้อนเขาอยากวนกลับเขาอยากใช้วันเวลาร่วมกับคุณวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ในทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เขากระทำให้คุณเห็นในความรู้สึกของเขาว่าเขารักคุณมากแค่ไหนในวันเวลานี้มีทั้งความผิดหวังมีทั้งความเศร้ามีทั้งความเสียใจมีทั้งความทุกข์มีทั้งความผิดพลาดมีทั้งความพลาดพลั้ง ในวันเวลาที่เขากลับมาตื่นรู้และเขากลับมามีสติ เขาจะไม่ทำผิดในคำมั่นคำสัญญาและคำผูกพันที่ให้ไว้กับคุณขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นให้กับเขาได้เริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่เก้าเหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง คุณเป็นคนที่มีแบบแผน คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องการเงิน หรือมีคนที่กำลังแอบมองคุณอยู่ คุณดูมีเสน่ห์คุณดูมีคุณค่า คุณดูเป็นคนที่น่าค้นหานะครับเป็นพลังงานไพ่การปิดกั้นของคุณการมีกำแพงของคุณทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่นคุณไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ก่อนคุณอาจจะเคยตามเขาก่อน เคยง้อเขาก่อน เคยขอโทษเขาก่อน แต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ ปกป้องในสิทธิในตัวของเราเอง เราไม่อยากเสียใจ เราไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองนะ มีพลังงานไพ่การ move on ให้วันเวลาหรือการเวลาตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังไปเรียนรู้ในวันที่พลัดพรากแห่งความรักในวันที่ไม่มีคุณ มันเหมือนในตอนนี้ในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณ คุณอยู่ได้ในเส้นทางเดินของคุณ แต่เขาอยู่ไม่ได้ เขาทนไม่ได้ เขาจะไปพบ เขาจะไปเจอ เขาจะไปหาคุณนะ มีพลังงานไพ่ความร้อนรนและความร้อนใจ หรือคนคนนี้อาจเป็นคนที่มีอีโก้เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มมาก คนที่ใจร้อน คนที่เหมือนใช้อารมณ์เหนือกว่าเหตุผลในวันที่เขากลับมาเห็นในความคิดในเหตุผลที่เขาทำไมถึงต้องรักคุณ เพราะคุณคือความรัก เพราะคุณคือความห่วงใย เพราะคุณเป็นคนที่รักเขาจริงที่สุด มีพลังงานไพ่สิบถ้วยความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัว ความอบอุ่น ในครอบครัวที่อบอุ่นเขาอยากกลับไปมีครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณนะ ไม่รู้ว่าคุณจะได้รับรู้ในความรู้สึกนี้ของเขาหรือเปล่า ว่าเขาอยากพบว่าเขาอยากเจอหน้าคุณอีกครั้งหนึ่ง victory ความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะ ทุกเส้นทางเดินทุกก้าวเดินทุกการกระทำมีทั้งอุปสรรคมีทั้งปัญหามีทั้งความขัดแย้ง แต่คุณเป็นคนที่ก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆมาแล้ว ในตอนนี้มันเหมือนเป้าหมายแห่งความสำเร็จที่รอคุณอยู่ชัยชนะที่รอคุณอยู่ในทีละขั้นตอนในทีละบันได หรือเขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราว เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดิน เขาอยากมีคุณในทุก story ของเขา มีไพ่พลังงานไพ่แปดเหรียญนะ แปดเหรียญคือพลังงานไพ่การโฟกัสถึงเรื่องอนาคตในตอนนี้เขากำลังทำอะไรสักอย่างที่จะพิสูจน์ในตัวของเขาว่าเขาสามารถดูแลคุณได้ในอนาคตความมั่นคงด้วยกันเงินเก็บด้วยกันเงินก้อนด้วยกันมีทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนเหมือนครอบครัวที่มีความมั่นคงและมีความมั่งคั่งอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ Page of Swords การแอบสืบการแอบส่องการแอบมองมีคนที่แอบมองคุณอยู่หรือเขากำลังแอบเสียดายและแอบเสียใจในตอนนี้มีคนที่ปกปิดกับหัวใจของเขาไม่ได้นะในหัวใจของเขามีทั้งความรู้สึกที่คุณเคยทิ้งไว้ให้เขาในเรื่องราวมากมายในชีวิตในสิ่งดีๆในสิ่งที่เราเคยได้พบกันในตอนนี้มีคนที่กำลังเหมือนข่มตาหลับลงครั้งใดความรู้สึกคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณนะมีพลังงานไพ่แปดดาบความอึดอัดความไม่สบายใจ ในวันนั้นเขาอาจเป็นฝ่ายที่ทำอะไรลับหลังกับคุณไว้ตั้งมากมาย แต่คุณเคยให้อภัยกับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่ตอนนี้เขากำลังสำนึกผิดในสิ่งที่กระทำลงไป ในสิ่งที่เขารู้ว่าในวันเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่อาจจะไม่ให้โอกาสหรือไม่ให้อภัย แต่เขาต้องขอโทษคุณให้ได้ ในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัด เขาอยากตัดคุณออกจากความรู้สึกเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาผิดไว้มากมาย ยิ่งพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่การให้อภัยของคุณมันยิ่งทำให้เขาเจ็บปวด และเขาเจ็บปวดมากในวันที่คุณให้อภัยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เขารู้แล้วว่าคุณคือความรักที่เป็นความรักแท้สำหรับเขา เขาเสียใจที่เขาใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีทิ่มแทงใจคุณในวันนั้น เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังได้รับกรรมและกรรม ที่ทำไว้เจ็บมากกว่าคุณหลายเท่านะ มีพลังงานไพ่ควีนอวานราชินีไฟ คุณเป็นคนที่อ่านความคิดของเขาได้ อ่านพฤติกรรม อ่านการกระทำ คุณเคยเรียนรู้นิสัย คุณเคยเรียนรู้ใจคอ พฤติกรรมการกระทำของเขามาหมดแล้ว มันเหมือนเราเป็นฝ่ายที่กำลังคาดการณ์ถึงเรื่องอนาคต ยังรู้ในเรื่องอนาคต ในสิ่งที่เราวางแบบแผนในเรื่องอนาคตทุกวินาทีทุกวันเวลาที่เราทำอย่างสม่ำเสมอจะสู่ความสำเร็จที่เราวางแบบแผนและวางเป้าหมายความวางไว้ มีคนที่ตามตื้อ มีคนที่ตามง้อ มีคนที่ตื้อคุณหนักมากนะ ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามกับหัวใจและความรู้สึกของคุณว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสกับเขาคนนั้นกลับเข้ามาเริ่มต้นกับคุณหรือเปล่า เป็นไพ่ของ The Magician เนี่ยมี Infinity คนที่วนกลับกับคุณไปไปมามากับกลับไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่คุณเคยเรียนรู้นิสัยเขามาหมดแล้ว คุณรู้ทุกอย่างแห่งการกระทำของเขานะ ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาเรียนรู้เริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพัน มีคนที่กำลังอธิษฐาน ขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปในอดีตที่คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจ คุณคงใจแข็งกว่าที่เขาคิด ในตอนนี้มี Queen of Swords ในความใจเด็ดของคุณความใจแข็งของคุณ มันอาจเป็นฝ่ายเราที่เคยให้โอกาสกับเขา แต่ตอนนี้เราจะพอหรือเราจะไปต่อ หรือเราจะให้โอกาส คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจในโชคชะตาและเส้นทางเดิน ที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดิน ด้วยตัวของคุณเองทุกเรื่องราว การกระทำมีสิ่งที่กำหนดไว้อยู่แล้ว คุณจะเป็นคนที่สัมผัสและรู้ได้ด้วยตัวของเองว่าควรไปในทิศทางไหนนะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้ เขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ ใน ข้อความนะครับ มีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจน ความจริงที่เขายอมรับความเป็นจริงและความเป็นไป เขายอมรับผิดทุกเรื่อง เขายอมรับผิดทุกๆอย่าง ขอเพียงได้โอกาส ขอเพียงให้คุณให้โอกาส แต่ในสิ่งที่เขากลับมาเราก็อยากได้รับกับความชัดเจนและความ จริงและความจริงใจของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The World นะ The World คือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับในวันที่สิ้นสุดมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นหรือเขาเคย move on กับคุณเป็นวงกลม นะอันในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆและมีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจว่าใครคือคนที่เขาอยากอยู่ด้วยที่สุดในตอนนี้ความรักบังคับหัวใจใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจในวันที่หมดใจแล้วเราก็ต้องเป็นฝ่ายปล่อยไปในวันที่เขากลับมาคิดในวันที่เขากลับมาตื่นรู้เป็นฝ่ายเขาที่เสียดายคุณหนักมากนะมีพลังงานไพ่สามถ้วยมีพลังงานไพ่ Queen of Cup นะครับเป็นพลังงานไพ่การดูแลของคุณความห่วงใยของคุณเขาอยากถือถ้วยแห่งสายน้ำของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งก็คือหัวใจของคุณเขาอยากให้คุณเห็นในหัวใจและความรู้สึกของเขาว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะเขายังรอคอยโอกาสและรอคอยเวลาที่ได้พบเจอหน้าคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาเหมือนจะขอร้องคุณนะอ้อนวอนคุณวิงวอนคุณมีคนที่กำลังโหยหาและกำลังคิดถึงสายน้ำที่ชุ่มฉ่ำคุณคือคนที่เติมเต็มให้ชีวิตและหัวใจของเขามีชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลานะครับในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณนี้มันช่างเงียบเหงาเหลือเกินในวันที่มีคุณเดินร่วมเดินในเส้นทางมีทั้งความสุขมีทั้งความเศร้ามีทั้งความเสียใจที่เราเคยผ่านเรื่องราวต่างๆไปด้วยกันความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันความรักมีเรื่องราวต่างๆที่เข้ามารองใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์การอยู่ร่วมกันแล้วการดูแลกันแล้วกว่าจะพบกว่าจะเจอกว่าจะรักกว่าจะผูกพันทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้เวลาเนิ่นนานสักเพียงใดเขารู้แล้วว่าวันที่เขารักคุณและวันที่ผ่านไปเนิ่นนานเขายังลืมภาพเก่าเขายังลืมคุณไม่ได้นะห้าเหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้างมีคนที่เหน็บหนาวมีคนที่อ้างว้างมีคนที่โดดเดี่ยวในวันที่เขาไม่เหลือใครเขาคิดถึงคุณเป็นคนแรก The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จเขาอยากกลับไปเห็นรอยยิ้มของคุณแววตาที่อบอุ่นความสดใสความร่าเริงความสุขที่มีคุณในวันนั้นเขายังมีความทรงจำอยู่ในทุกวันนี้นะมีพลังงานไพ่สามไม้เท้ามีไพ่ของ Nine of Cups นะครับเป็นไพ่ของอัศวินถือถ้วยการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีมีคนที่เดินหน้าก่อน take action คุณก่อนตามตื้อตามง้อตามวิงวอนตามอ้อนวอนการที่เป็นกัลยาณมิตรกันคือการที่อยู่ด้วยกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามทุกข์ในยามสุขในยามเศร้าในยามเสียใจเราจะอยู่ไปด้วยกันในสิ่งที่เราจะก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆนะมีพลังงานไพ่ Six of Cups นะครับเป็นพลังงานไพ่หกถ้วยคือสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆสิ่งที่คุ้นเคยหรือคุณกับเขามีความรู้สึกที่ยังแลกความรู้สึกกันไว้นะมีสิ่งที่มีค่าอยู่ที่ในตัวของเขาเขาคิดถึงวันที่คุณดูแลและความห่วงใยของคุณ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ในความรู้สึกลึกๆของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาชั่งใจ มีไพ่ของคุณคือแสงตะเกียงการนำทางให้ชีวิตของเขามีความสุขในทุกๆวันที่คุณดูแลเขาที่เขาดูแลคุณต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือต่างฝ่ายต่างดูแลเดทการจบการเลิกลามีพบมีเจอมีจากมีพัดภาคมีลาไม่มีมีคนที่ไม่อยากพากรักคุณด้วยความเจ็บปวดเขาอยากพากรักคุณด้วยความผูกพันและคุณคือหนึ่งเดียวแห่งหัวใจของเขาในตอนนี้มีพลังงานไพ่ความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดนะครับเป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันจิตเดียวกันจิตเดียวกันที่เชื่อมโยงแห่งความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันทุกๆวันในค่ำคืนที่เขาไม่มีคุณเขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงเสียงหัวเราะเสียงรอยยิ้มคำพูดของคุณยังก้องอยู่ในความคิดยังก้องอยู่ในความรู้สึกของเขาเขาอยากได้ยินเสียงคุณในทุกๆวันเขาอยากทำเพื่อคุณบ้างเพื่อชดเชยในสิ่งที่ขาดหายชดเชยในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้กับคุณในวันนี้เขากำลังสำนึกในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปเขาขอโทษในสิ่งที่เขาทำผิดลงไปนะขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับว่าไพ่จะสรุปและแนะนำให้กับคุณยังไงนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำ มีพลังงานไพ่ The Sun นะ The Sun คือการที่มีความสุขและมีการดูแล มีเป้าหมายแห่งความสำเร็จไปด้วยกันนะครับต่างคนต่างแคร์ใจและแชร์กับความรู้สึกการอยู่ร่วมกันมันมันมีทั้งเรื่องราวต่างๆมีปัญหาความไม่เข้าใจการใช้ความรู้สึกที่พูดคุยซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจดั่งสิ่งที่เขาไปแล้วไปแล้วไม่ได้ดีไปแล้วไม่โอเคไปแล้วไปพบเจอคนที่ไม่จริงใจหรือคนที่ไม่ได้ชัดเจนในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาผิดหวังในการกระทำของเขาว่าทำไมในวันนั้นเขาถึงทำให้คนที่รักคนที่แคร์คนที่ห่วงใยต้องเจ็บปวดได้ในขนาดนั้นมีพลังงานไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบคือคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวงคำพูดไม่จริงการนินทาการทำร้ายหลังการปิดบังการซ่อนเร้นมีคนที่ปกปิดและซ่อนเร้นในวันนั้นเขาจะมากลับมาเผยในทุกๆเรื่องแต่คุณเป็นคนที่รู้ในทุกๆเรื่องในสิ่งที่เขากระทำไว้อยู่แล้วในตอนนี้มันเหมือนเขาปกปิดความลับไม่ได้ปกปิดความรู้สึกของเขาไม่ได้ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขากำลังได้รับกรรมและผลการกระทำที่เขาทำไว้อยู่นะมีพลังงานไพ่ใน Queen of Swords นะ Queen of Swords คือไพ่แห่งการที่ความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งความเป็นผู้นำเหนื่อยแล้วกับสิ่งที่ผ่านมาพยายามทำเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าคือความไม่จริงใจหรือคือความไม่ชัดเจนในตอนนี้เราอยากได้รับความชัดเจนนะถ้ากลับเข้ามาแล้วไม่ไม่ชัดเจนหรือไม่ไม่แคร์กันคุณก็อาจจะตัดเขาออกจากความรู้สึกไปแล้วมีพลังงานไพ่จัสติกนะครับกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดใครสัญญาใครปกปิดใครซ่อนเร้น กรรมกำลังทำงานนะมันเหมือนเหมือนมีพลังงานให้ความรู้สึกในตอนนี้ของเขา เขาคิดถึงคำมั่นคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับคุณในวันนั้นที่เขาผิดคำสัญญา เขาอยากสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะไม่ทำผิดอีกแล้ว เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจในพฤติกรรมในการกระทำของเขานะ มีพลังงานไพ่ The Chariot มีไพ่ของ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรัก การพบเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันหรือเรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกัน ทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาทุกข์มาเศร้ามาเสียใจมาพลัดพราก มีคนที่ไม่อยากพรากคุณด้วยความเจ็บปวด เขาอยากพูดคำว่าเขารักคุณมาก เขาแคร์คุณมาก เขาอยากให้เสียงของความรู้สึกนี้ก้องไปถึงในหัวใจและความรู้สึกของคุณนะ มีพลังงานไพ่ใน Eight of Cups นะครับ เป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง Knight of Wands มีพลังงานไพ่ Nine of Pentacles มีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้านะ เขาอยากใช้ทุกอย่างร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ความสนุกสนานที่เรามีแบบแผนที่เราได้วางแบบแผนแล้วถึงความสำเร็จแล้วมีเป้าหมายเดียวกันนะครับ เป็นไพ่พลังงานไพ่การรอคอย ไม่ว่าวันเวลาหรือการเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดเขาจะรอคอยคุณอยู่ในที่เดิมในที่เคยมีคุณ ในสิ่งที่เขาจะชัดเจนกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับหมอโต๊ดด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ